ข่าวร้ายสำหรับชาวกรุงเทพและปริมณฑล พายุฝนฟ้าคะนองกำลังถาโถมเข้ามาอีกครั้ง กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2568 กรุงเทพมีโอกาสเผชิญฝนตกหนักถึง 60% เลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่ฝนปรอยๆนะครับ แต่เป็นฝนที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้อีก ทำไมฝนถึงหนักขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านภาคกลางของเรา และคาดว่าจะส่งผลกระทบไปถึง 39 จังหวัดทั่วประเทศ แล้วภาคอื่นๆเป็นอย่างไรบ้าง ภาคเหนืออากาศจะเย็นลงในตอนเช้า แต่ก็ยังมีฝนตกในบางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นเช่นกันส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องฝนเท่านั้น กรมอุตุยังจับตาพายุลูกใหม่ คันแมกี ที่กำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ และมีแนวโน้มจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ มาดูรายละเอียดสภาพอากาศแต่ละภาคกันหน่อย ภาคเหนือ อากาศเย็นตอนเช้า มีฝนตก 30% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นลงอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย มีฝนตก 20% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนตกหนักถึง 60% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนตกหนักถึง 70% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราและชลบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้าฝนตก 40% ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้าฝนตก 60% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนตก 60% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส คำแนะนำ เกษตรกรควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรและประชาชนทั่วไปควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางในช่วงที่มีฝนตกหนัก คำถามชวนคิด คุณคิดว่าหน่วยงานภาครัฐควรมีมาตรการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ